สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสุพรรณษาจันทวงศ์เลขที่ ยี่สิบห้า อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสองค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง การแยกขยะและสีถังขยะค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ลำดับที่หนึ่งนะคะ คือถังขยะสีแดง เป็นถังขยะอันตราย สามารถใส่ขยะได้ดังนี้ค่ะ ขวดแก้วและไฟแช็กเป็นต้นค่ะ ลำดับที่สองคือขยะสีเขียวคือขยะเปียกค่ะ สามารถใส่เศษอาหารได้เป็นต้นค่ะ ลำดับที่สามคือขยะสีเหลืองค่ะ เป็นถังขยะรีไซเคิล สามารถใส่ขวดน้ำพลาสติกหรือกระป๋องเป็นต้นค่ะ ลำดับที่สี่นะคะ เป็นถังขยะสีน้ำเงินค่ะ เป็นขยะทั่วไปสามารถใส่ถุงขนมเป็นต้นค่ะ และสุดท้ายนี้ดิฉันขอนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ